สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับเชิญครับ
ฮัลโหลครับ
ครับเชิญครับ
สอบถามข้อมูลนิดนึงครับ พอดีขับฟอร์ด2.2อยู่ครับพี่ปี12อาการก็คือเวลาขับไป รอบ ฮัลโหลครับ
ถ้ารบกวนฟังทางโทรศัพท์นะฮะปิดเสียงวิทยุครับหรือเสียงทีวีนะ
ครับครับ รอบเครื่องมันจะมีอาการแบบตีขึ้นตีลงนะครับพี่
รอบตีขึ้นตีลง
ขับอยู่ประมาณ 70-80
70 ถึง 80 รถวิ่งกี่แสนโลละ
ประมาณเกือบ300,000ฮะ
เกือบ 300,000 ไปทำอะไรมาแล้วบ้างครับเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์ดีเซล
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอเคถ้ายังไม่ทำเลยแนะนำให้ไปตรวจเช็คนะ น้ำมันดีเซลที่ใช้อะไรครับดีเซลเกรดไหน
ครับ D7
เกรดธรรมดานะเป็น regular ดีเซลนะ
ของ ปตท
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเคเอาอย่างนี้เบื้องต้นนะเปลี่ยนกรองโซล่า1ลูกเอาของแท้นะกรองโซล่า1ลูก
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เติมน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมสัก1ถังนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ลองดูก่อนเบื้องต้นนี้อันนี้ประหยัดตังค์สุดถูกสุดก็คือเคสนี้นะครับ
ครับอ๋อพอดีว่ากองโซล่าเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อต้นเดือน
พอพบ เปลี่ยนมาแล้ววิ่งไปกี่โลครับ
ที่เปลี่ยนแล้วประมาณ400-500 โลเนี่ยครับ
โอเคแล้วตัวช่วยรอบได้ล้างมั้งเปล่า
ตัวเลยนะ
ตัวลิ้นปีกผีเสื้อได้ล้างไหม
ยังครับยัง
โอเคถ้างั้นท่านต้องทำคู่กันด้วยนะถ้ากองโซล่าเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วรอบของท่านยังไม่นิ่งเนี่ยนะครับลองล้างตัวชดเชยรอบเดินเบาดูนะครับตัวลิ้นปีกผีเสื้อดูบางทีมันสกปรกนะครับ
อืม ครับ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อใช่ไหมครับ
ใช่ให้เขาล้างตัวลิ้นปีกผีเสื้อดูแล้วก็ดูท่ออากาศท่อแวคกัมด้วยมันมีกรอบแตกร้าวอยู่ไหมนะครับเพราะบางทีเนี่ย
อืม
อากาศไม่สมบูรณ์นะครับก็มีผลนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
รอบไม่นิ่งนะครับ
ครับ
ดูควบคู่กันด้วยนะดูเบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งตีไปงานใหญ่นะ
ต้อง อ๋อครับต้องล้างพวกท่อร่วมไอดีพวกนี้ด้วยหรือเปล่าครับเกี่ยวไหมฮะ
ดูแค่นี้ก่อน
อ๋อได้
ท่อร่วมไอดีมันจะมีเสียงเคก
อ๋อครับครับ
แล้วก็วิ่งไม่ออกอืดอันนั้นคือท่อร่วมไอดี
อ๋อครับ
เอาให้ตรงจุดก่อนอันดับแรกเลยเครื่องยนต์ของคุณเนี่ย รอบมันไม่นิ่งถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ถ้าอืดด้วยต้องดูท่อร่วมไอดีด้วยแต่ถ้าไม่ได้อืดแต่รอบไม่นิ่งแกว่งแกว่งสวิงสวิงเนี่ยคุณไปดูตัวช่วยรอบนะครับไปดูท่ออากาศท่อแวคกัมก่อนมีกรอบแตกร้าวมีหลุดไหมนะครับหรือเกิดไปใส่สลับผิดทางเนี่ยมันก็มีผลทำให้รอบเครื่องไม่นิ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็คือดูลิ้นปีกผีเสื้อลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกก็มีผล
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับ
กองโซล่าเปลี่ยนแล้วดีครับแล้วก็ใช้น้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมสัก1ถัง
โอเค ครับ
นะครับเพื่อให้
ได้ครับ
ชะล้างสิ่งสกปรกที่หัวฉีดสักหน่อยนะครับอันนี้คือประหยัดตังค์สุดคือทำแค่นี้แต่ถ้าอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็ต้องอีก
อ๋อได้ ครับ
step หนึ่งนะครับ
ไป step ไหนครับช่าง
จะให้ช่างดลแนะนำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันดับแรกเลยใช้คอมพิวเตอร์เข้าไปอ่านค่าการทำงานของระบบหัวฉีดทั้ง4สูบนะครับดูค่าเซ็นเซอร์ต่างๆของเครื่องยนต์ นะครับถ้าพบว่าหัวฉีดสกปรกอุดตันทำการล้างได้3วิธีวิธีที่1ครับเติมน้ำยาล้างหัวฉีดชนิดที่เติมผสมในถังดีเซล วิธีที่2ใช้เครื่องล้างหัวฉีดดีเซลอัตโนมัติในการล้างทำความสะอาดวิธีที่3ถอดหัวฉีดออกมานะครับเช็คค่าการทำงานของหัวฉีดแต่ละสูบ นะครับอ่านค่าแรงดันของหัวฉีดด้วยนะครับ นี่คือการตรวจเช็คอย่างละเอียดนะก็ตรวจเช็คระยะ clearance valve ด้วยทุกๆ 50,000 กิโลต้องตรวจเช็คระยะ clearance valve แล้วก็เช็คแหวนรองหัวฉีดด้วยนะครับนี่คือการตรวจเช็คแบบละเอียดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ช่างที่มีความชำนาญนะครับในการตรวจเช็คแล้วก็วิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์ด้วย ท่านจะได้ซ่อมได้ตรงจุดไม่เสียสตางค์บานปลายนี่คือการตรวจเช็คอย่างที่ท่านต้องการทราบแบบละเอียดนะครับ
ใช่ ครับ ขอบคุณครับ
ยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดี